สิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิต
สวัสดี หนูนิด ถืออะไรมา
ตุ๊กตาหมีของฉันเอง สวยไหมจ๊ะ เรามาเล่นน้องหมีกันเถอะ
เล่นอย่างนี้เหรอ ฮ่าฮ่าฮ่าเหยียบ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 
เธอทำอะไรน้องหมีของฉันน่ะ เดี๋ยวมันก็ตายหรอก
ตุ๊กตามันไม่ใช่สิ่งมีชีวิต เธอจะกลัวอะไรล่ะ มันไม่ตายหรอก
ไม่ใช่ น้องหมีของฉันน่ารัก นอนกับฉันทุกวันเลย เธอนั่นแหละใจร้าย
อะไรของเธอน่ะหนูนิด มันไม่ใช่สิ่งมีชีวิตซะหน่อย มันไม่ตายหรอกนะเธอ
น้องๆ คงจะสงสัยแล้วว่า ตกลงตุ๊กตาหมีของหนูนิดเป็นสิ่งมีชีวิตหรือสิ่งไม่มีชีวิตกันแน่ วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันนะคะ สิ่งแวดล้อมรอบตัวเรานั้นมีอยู่มากมาย เช่น คน รถ บ้าน ต้นไม้ ทั้งหมดนี้แบ่งออกเป็นสองประเภท คือ สิ่งมีชีวิต และสิ่งไม่มีชีวิต สิ่งมีชีวิตคือ สิ่งที่มีตัวตน สามารถเคลื่อนที่ได้ ต้องการอาหาร ต้องการที่อยู่ และสามารถที่จะสืบพันธุ์ได้ ต้องใช้พลังงานในการดำรงชีวิต ลักษณะของสิ่งมีชีวิตคือ หายใจได้ กินอาหารได้ เคลื่อนที่ได้ เจริญเติบโตได้ มีลูกหลานได้ ตอบสนองต่อสิ่งต่างๆ ได้ ยกตัวอย่างสิ่งที่มีชีวิต เช่น คน พืช สัตว์ ในทางตรงกันข้าม สิ่งที่ไม่มีชีวิตคือ สิ่งที่ไม่สามารถกินอาหารได้ ไม่หายใจ ไม่เคลื่อนที่ ไม่เจริญเติบโตได้ ลักษณะของสิ่งไม่มีชีวิตคือ ไม่หายใจ ไม่กินอาหาร ไม่ขับถ่าย ไม่เคลื่อนที่ ไม่เจริญเติบโต ไม่มีการสืบพันธุ์ และไม่มีการตอบสนองต่อสิ่งต่างๆ ยกตัวอย่างสิ่งที่ไม่มีชีวิต สิ่งไม่มีชีวิตแบ่งออกเป็นสองประเภท คือ สิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น เช่น บ้าน โทรทัศน์ โทรศัพท์มือถือ ส่วนสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ เช่น ก้อนเมฆ พระอาทิตย์ ฝน เป็นต้น น้องๆ คงจะทราบแล้วว่าตุ๊กตาหมีของหนูนิดนั้นเป็นสิ่งมีชีวิตหรือสิ่งไม่มีชีวิตกันแน่ คำตอบที่ถูกต้องคือ ตุ๊กตาหมีของหนูนิดนั้นเป็นสิ่งที่ไม่มีชีวิตนะคะ